ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ อุทยานที่ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอในเขตรอยต่อ สาม จังหวัด นั่นก็คืออำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน และอำเภอสามเงาจังหวัดตาก จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ คือห้องเรียนเรือนแพ หนึ่งในห้องเรียนของโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ซึ่งห่างจากจุดนี้ไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้จึงเป็นห้องเรียนขยายโอกาสให้กับเด็กๆที่อยู่ตามชุมชนชาวแพแถบนี้ ให้ได้เข้าถึงการศึกษา โดยไม่ต้องนั่งรถต่อเรือ หรือเดินเท้าขึ้นไปเรียนบนฝั่ง ห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้นี่เปิดสอนมาถึง ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ ปัจจุบันมีนักเรียน ห้า คนกับคุณครู สอง คนครับ
ทาง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ ได้มาเห็นลูกชาวประมงที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยเหนือเขื่อนเนี่ยว่าไม่ไม่มีที่เรียนหนังสือ เพราะว่าจากการเดินทางจากตรงเนี้ยขึ้นไปในทางน้ำเนี่ย ไปถึงโรงเรียนหลักเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโล ดังนั้นการเดินทางไปมาเนี่ยลำบาก ผู้ปกครองเด็กก็ ไม่มีบ้านที่เป็นที่ดินหรือว่า บ้านของตัวเองที่อยู่บนฝั่ง ดังนั้นก็ไม่มีที่เรียนมาเจอเด็กตามชุมชนเรือนแพก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ดังนั้นจึงก่อตั้งห้องเรียนสาขาเรือนแพขึ้นมา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
แล้วเราขึ้นไปเรียนข้างบนไม่ได้เหรอ
อืมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไกลไม่มีใครไปส่ง
โหนี่ถ้าแสดงว่าถ้าไม่มีโรงเรียนแห่งนี้นี่เป็นยังไง
ความรู้ก็ไม่มี
จากความยาวนานของห้องเรียนเล็กๆ กลางลำน้ำปิงเหนือเขื่อนภูมิพล ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ที่สร้างโอกาสให้เด็กๆ ได้เข้าถึงการศึกษาในระบบทำให้ปัจจุบันห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้มีสภาพที่ทรุดโทรมลงไปมากค่ะ โดยเฉพาะทุ่นแพที่เป็นตัวรับน้ำหนักทำให้ห้องเรียนลอยอยู่ได้กำลังเสื่อมสภาพ หมดอายุการใช้งาน และก็เกินกำลังของคุณครู กับเด็กนักเรียนอีก ห้า คนที่จะต้องช่วยกันซ่อมเปลี่ยนทุ่นใหม่ให้กลับมามีสภาพดีเหมือนเดิมค่ะ รวมไปถึงส่วนอื่นๆของห้องเรียนนะคะ ที่จะต้องเร่งซ่อมแซมปรับปรุง เพื่อให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานค่ะ
คือทุ่นแพเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ไม่เกินสี่ปีถ้าปีที่สี่เนี่ยเริ่มผุแล้ว ดังนั้นแพก็จะ หย่อนลงน้ำก็จะขึ้นมาแทนที่ทุ่นดังนั้นสังเกตก่อนหน้านี้การทำกับข้าวและทำอาหารอยู่ที่ท้ายแพหรือในห้องครัวเนี่ยเราจะยืนอยู่บนน้ำพื้นแช่อยู่บนน้ำหมด ดังนั้นก็ทำให้ไม้ที่เป็นพื้นเป็นอะไรเนี่ยก็ หมดคุณภาพก็คือมาแช่อยู่ในน้ำครับผม ผุพังไป
ถ้าไม่มีใครมาช่วยซ่อมจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มี คุณแม่กับคุณน้อยนี่ ผมซ่อมคงไม่ได้ แพนี่คงจะ อยู่ไม่รอด
อืม นี่จึงเป็นเหตุผลให้ผมและทีมงานคนมันพันอาสาเดินทางมาที่ห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้เพื่อติดตามถ่ายทอดภารกิจของเราอาสาสมัครร่วมเจ็ดสิบชีวิตที่เดินทางมาจากที่ต่างๆเพื่อมาช่วยกันซ่อมแซมห้องเรียนให้กับคุณครูและเด็กๆให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งครับ
เข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็มาคุยกับครูมาศเลยถามว่าทางโรงเรียนเนี่ยถ้าผมจะมาช่วยเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างครูมาศก็บอกว่าส่วนมากคนมาเนี่ยชอบจะมาบริจาคซึ่งมันก็มีปัญหาเยอะเช่นของใช้ไม่ทันไม่พอเหลือเขาจะไปให้ที่อื่นบางทีมันก็ไม่ทันหมดอายุเนาะสิ่งที่เขาอยากได้มากมากมากกว่าคือพัฒนาโรงเรียนเลย ขอแรงมาก็แล้วกัน เราก็เลยไปรับสมัครประกาศสมัครแล้วก็ชวนอาสาสมัครปรากฏว่าเต็มเร็วมากภายในหนึ่งเดือนเต็มตอนนี้อาสาที่มาทั้งหมดห้าสิบห้าคนเจ้าหน้าที่ด้วยประมาณสิบกว่าคนครับก็ประมาณเจ็ดสิบคน
ภารกิจที่หนึ่ง ซ่อมแซมห้องเรียนเรือนแพ โดยอาสาสมัครจะต้องทำการเปลี่ยนทุ่นไม้ไผ่จำนวน สี่ ทุ่น เพื่อทำให้ห้องเรียนเรือนแพหลังแรกที่ทรุดโทรมให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติอีกครั้งค่ะ ภารกิจที่สอง ปรับปรุงสภาพห้องเรียนห้องสมุด และสื่อการเรียนการสอน เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และภารกิจที่สาม ปรับปรุงแปลงเกษตรและโครงสร้างพื้นที่ในการทำการเกษตรค่ะ ที่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร และยังเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตบนห้องเรียนเรือนแพแห่งนี้ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่จะเปลี่ยนถ่ายจากรถนะคะ ไปเป็นลงแพนะคะ พอมาถึงเนี่ยด้วยสภาพวิวที่สวยงามนะคะ แต่ละคนเขาก็ก่อนที่จะขนสัมภาระก็มีการแบบว่าหยุดพักถ่ายลงถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ อย่างแบบว่าน้องๆพี่ๆกลุ่มนี้ เห็นมาเซลฟี่กันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางมาจากไหนกันคะเนี่ย
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษโอ้แล้วก็คือมากันกี่คนอะ
มาสองคนค่ะ
มาสอง
มาสองคนทำไมถึงมาร่วมกิจกรรมนี้ได้อะคะ
ก็ปกติชอบเที่ยวค่ะ ก็จะไปเที่ยวกับน้องค่ะ แล้วก็อยากที่จริงอยากทำจิตอาสาอยู่แล้ว ก็เลยอยากมาหาแรงบันดาลใจอันนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะมาหาแรงบันดาลใจเพื่อที่จะทำจิตอาสาต่อไป
อืมกลุ่มนี้เดินทางมาจากไหนกันคะ
ฮะ
เดินทางมาจากไหน
มาคนเดียวพี่อันนี้มาจากหาดใหญ่
อ๋อนี่มาคนเดียวหุ้ยกลมกลืนมากเหมือนรู้จักกับเขาไปหมดแล้วอะ
เพิ่งรู้จักกันชั่วโมงเดียวค่ะเมื่อคืนแล้วก็แยก
เขินจุง
อ๋อ
รถคันกันแล้วก็มานี่ก็
ทำไมถึงมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อะ
หนึ่งก็คือเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากมาเพราะว่าคิดถึงวิทยาแต่เราก็แบบอยากมาที่ไกลๆบ้าง
อ๋อคืออยากมาไกลบ้าน
ที่ไหนที่ไกลที่สุดของการแบบกิจกรรมอาสาเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีแค่ครูดอยกับที่นี่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่มันก็เปิดรับด้วยเพราะว่ามีคนสละสิทธิ์ไปบางส่วน
อ๋อเขารับจำนวนจำกัดเราก็เลยสมัคร
ใช่ ใช่ก็เลยเพิ่งซื้อตั๋วเครื่องบินมาอาทิตย์เดียว
ใช่เพราะว่ามาไกลมากค่ะคุณผู้ชมมาจากใต้ มาจากใต้เพื่อที่ขึ้นมาเหนือสุดมาร่วมทำกิจกรรมทำความดีกันในครั้งนี้ถึงแล้วเดี๋ยวกลุ่มนี้เขาก็จะทยอยเดินทางกันไปก่อนนะคะ ประมาณสิบกว่าคนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ เจอกันสู้ๆ
เจอกันเจอกัน
คือสมัยเนี้ยคือทุกคนต่างทำงานทำการมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าบางทีเราก็จะลืมสังคม แต่วันเนี้ยเราเริ่มมีความพร้อมหลายๆอย่าง ตัวผมเองเนี่ยผมก็ จิตอาสาเราเนี่ยเราก็จะตอบคืนให้กับสังคมใช่ไหมฮะเพราะว่าคือถ้าสังคมมันดีอะฮะมันก็จะดีส่งต่อความดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ผมรู้สึกว่าจิตอาสาคือถ้าเรา เราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคนนู้นก็ไปช่วยคนนี้ก็ไปช่วย แล้วใครจะมาช่วยฮะก็คงไม่มีใครมาช่วย มันคงต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะฮะ คือถ้าที่ตรงนั้นเจริญแล้วผมว่าเดี๋ยวเขาก็คง ไปที่อื่นช่วยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วประเทศเราคงจะพัฒนาเจริญ
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะ ถึงแล้ว อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้เราผ่านโรงเรียนเรือนแพแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นแพที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็เดินทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี ขึ้นไปคงได้กินข้าวเลย ระวังแขนนะคะ ระวังแขน เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นแพกันค่ะ